นะครับวันนี้นะครับครูก็จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับผังงานนะครับก่อนอื่นก็ต้องครู สำหรับสไลด์อันนี้นะครับต้องขอบคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุนิสาริมเจริญด้วยนะครับที่เป็น ที่ครูได้นำสไลด์มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับก็ขออนุญาตด้วยนะครับ ก็นักเรียนได้รู้จักกับสัญลักษณ์ของการเขียนผังงานนะครับก็มีสัญลักษณ์ต่างๆมากมายนะครับซึ่งนักเรียนเรียนไปแล้วนะครับอย่างเช่น อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับการประมวลผล Input Output นะครับการนำข้อมูลเข้าการแสดงผลข้อมูล การตัดสินใจนะครับและนี่เป็นจุด จุดเชื่อมต่อนะครับส่วนนี้เป็นแสดงทิศทางของผังงานนะครับ ซึ่งหลักการทำงานของผังงานเนี่ยนะครับก็คือที่เขียนขึ้นเนี่ยต้องมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดเสมอนะครับสัญลักษณ์แต่ละแต่ละรูปจะต้องมีการเชื่อมต่อด้วยทิศทางนะครับก็คือลูกศรชี้นะครับว่าไปทิศทางไหนนะครับทิศทางการทำงานจะต้องเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นและจบที่จุดสิ้นสุดเท่านั้นนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับ ก็เริ่มต้นเนี่ยนิสิตเดินทางออกจากบ้านนะครับถ้ามีเงินมากกว่าสี่สิบบาทถ้าใช่ นะครับก็ เดินนะครับไปถึงตึกแต่ถ้าเกิดไม่ใช่นะครับก็ นั่งรถนั่งรถแดงนะครับแล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้าไปถึงตึกนะครับแล้วก็จบนะครับ ทีนี้วันนี้นะครับมาดูโครงสร้างควบคุมพื้นฐานของผังงานหรือ Flowchart นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมดสาม สามลักษณะก็คือการทำงานแบบลำดับ หรือ sequence นะครับสองการทำงานแบบเลือกทำนะครับหรือ selection สาม การทำงานแบบวนรอบนะครับก็คือ repetition นะครับ repetition นะครับอันนี้ก็ นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับการทำงานแบบลำดับไปแล้วนะครับกับ นะครับบางส่วนแล้วทีนี้เนี่ยครูมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งมาดูการทำงานแบบลำดับหรือ sequence นะครับการทำงานแบบเป็นการทำงานทีละคำสั่งนะครับจากบนลงล่างนะครับอย่างเช่นเนี่ยทำคำสั่งหนึ่งเสร็จมาทำคำสั่งที่สองแล้วแล้วถึงจะมาทำคำสั่งที่สาม ซึ่งการทำงานเนี่ยก็จะเป็นตามลำดับนะครับตามลูกศรตามลูกศรชี้ลงมานะครับอย่างเช่นนะครับ อันนี้นะครับสมมติว่าเริ่มต้นนะครับรับเงินไปจากตลาดมาหนึ่งร้อยบาทซื้อไข่ไก่ยี่สิบห้าบาทซื้อผลไม้ยี่สิบห้าบาทแล้วก็จบการทำงานนะครับก็สามารถเขียนเป็น Flowchart หรือว่าผังงานได้ดังนี้นะครับก็คือเขียนว่าสัญลักษณ์เริ่มต้นสิ้นสุดนะครับ รับเงินไปจากตลาดหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็มีการดำเนินการซื้อไข่ไก่ยี่สิบห้าบาทซื้อผลไม้ยี่สิบห้าบาทนะครับนี่คือเขียนตามลำดับได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวครูข้ามไปเลยเพราะนักเรียนเคยทำแล้วนะครับโจทย์พวกนี้นะครับ ทีนี้วันนี้นะครับมารู้จักกับการทำงานแบบเลือกทำนะครับหรือ selection นะครับ จะเป็นโครงสร้างการทำงานที่มีการตัดสินใจแบบมีเงื่อนไขนะครับถ้าเงื่อนไขนั้นเป็นจริงจะให้ทำอะไรถ้าเงื่อนไขนั้นเป็นเท็จก็ให้ทำอะไรนะครับการเขียนรูปแบบเนี่ยสามารถเขียนเป็น if then ได้นะครับเช่น ชี้ลงมาแล้วก็มีการเช็คเงื่อนไขว่าถ้าเงื่อนไขเป็นจริงให้ทำคำสั่งหนึ่งแต่ถ้าเกิดเงื่อนไขเป็นเท็จก็ให้วิ่งมาฝั่งนี้นะครับ ถ้าเป็นจริงทำอะไรนะครับ ถ้าถ้าถ้าไม่เป็นจริงก็ให้ออกจากลูปอย่างเช่นตัวอย่างโจทย์นะครับ บอกว่า เริ่มต้นเนี่ยเอาเงินมา หนึ่งร้อย บาท ถ้าซื้อหมูปิ้งกินหรือไม่นะครับ then ถ้าเกิด ถ้าเป็นจริงนะครับ ก็จ่ายค่าหมูปิ้ง ยี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วก็จบการทำงาน เนี่ยเริ่มต้นนะครับ เอาเงินมา หนึ่งร้อย บาท ถ้าซื้อหมูปิ้งกินหรือไม่ ถ้าเกิดซื้อจริง ก็จ่ายค่าหมูปิ้ง ยี่สิบห้า บาท แล้วก็จบการทำงาน แต่ถ้าเกิดไม่ไม่ซื้อนะครับ เป็นเท็จก็จบการทำงานเลย อันนี้เป็นโครงสร้างการเขียนการทำงานแบบ if then นะครับ สามารถเขียนได้ดังดังดังรูปดังนี้นะครับ แบบฝึกหัดนะครับเดี๋ยวจะให้เราทำนะครับ จะให้นักเรียนทำเดี๋ยวครูจะแคปหน้าจอแล้วก็ส่งเข้าไปในห้องกลุ่มกลุ่มไลน์ให้นะครับว่า โจทย์ก็คือ จงเขียนผังงานเพื่อรับคะแนนสอบเข้าของนักเรียนคนหนึ่ง ให้พิจารณาว่านักเรียนคนนั้นต้องปรับพื้นฐานหรือไม่ โดยถ้าคะแนนของเขาน้อยกว่า ห้าสิบ คะแนนเขาต้อง ปรับพื้นฐานนะครับ อันนี้เราเขียนนะครับ ทีนี้มาดู if then else นะครับ if then else ก็คือถ้าเป็นจริงให้ทำอะไร ถ้าเป็นเท็จให้ทำอะไรนะครับ ลักษณะการเขียนคือ if then else คือถ้าถ้าเงื่อนไขนั้นเป็นจริงจะต้องทำอะไร ถ้าเงื่อนไข นั้นเป็นเท็จจะต้องทำอะไร อย่างเช่นเข้ามาปุ๊บเช็คเงื่อนไขนะครับ ว่าถ้าเงื่อนไขเป็นจริงทำคำสั่งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเงื่อนไขที่เช็คแล้วเป็นเท็จให้มาทำคำสั่งสองนะครับ ตามรูปนะครับ ซึ่งตัวอย่างเนี่ยอย่างเช่น เริ่มต้นนะครับ เอาเงินมา หนึ่งร้อย บาท ถ้ามีเงินมากกว่า ห้าสิบ บาท หรือไม่ ถ้ามีเงินมากกว่า สิบ บาทเป็นจริง ก็จ่ายค่าหมูปิ้ง ยี่สิบห้า บาท แต่ถ้าเกิดไม่มีเงินเป็น else เป็นเท็จเนี่ย ก็ให้มาจ่ายค่ากะเพรา ยี่สิบห้า บาท สี่สิบห้า บาทนะครับ เช่นในเริ่มต้นเนี่ย เอาเงินมา หนึ่งร้อย บาท ถ้ามีเงินมากกว่า ห้าสิบ บาท ถ้าเป็นจริง ก็จ่ายค่าหมูปิ้ง เป็นเท็จก็ไปจ่ายค่ากะเพรา ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็ แสดงว่าถ้าเกิดเงื่อนไขเป็นจริงมาฝั่งนี้ เงื่อนไขเป็นเท็จมาฝั่งนี้ แล้วก็จบการทำงาน อันนี้คือ อการเขียนผังงานแบบ if then else นะครับ อันนี้แบบฝึกหัดเดี๋ยวจะให้เราทำนะครับ ก็คือจงเขียนผังงานเพื่อตรวจสอบว่าเพศของผู้ใช้ โดยรับตัวอักขระจากผู้ใช้ อักขระคือกอไก่ A B C D อะไรเงี้ยครับ เข้ามา ถ้าผู้ใช้ป้อน M อักขระ M ให้แสดงว่า you are a man ถ้าผู้ใช้ป้อน F ให้แสดงว่า you are a woman นะครับ ก็คือคุณเป็นผู้ชาย F ก็คือคุณเป็นผู้หญิงนะครับ ให้ให้เขียน ผังงานลงไป แล้วก็อีกอันนึงที่ที่ครูจะให้ทำก็คือ เคสกรณีที่นะครับ ลักษณะการทำงานเคสก็คือตรวจสอบว่าค่าข้อมูลที่นำมาเปรียบเทียบนั้นตรงกับเงื่อนไขใด ถ้าเงื่อนไขใดเป็นจริงก็เข้ากับกรณีนั้น รูปแบบการเขียนเคสก็คืออย่างนี้นะครับ เข้ามาเช็คข้อมูลนะครับ ถ้าเข้ากับกรณีหนึ่งก็มาทำคำสั่งหนึ่ง ถ้าเข้ากับกรณีสองมาทำคำสั่งสอง นะครับ ถ้าเข้ากับกรณีไหนก็มาทำคำสั่งนั้นนะครับ สามารถเขียนได้ถึงคำสั่ง n เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ได้หมดเลย นะครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ เอาเงินมา หนึ่งร้อย บาท เลือกกินอะไร ถ้าเลือกกินกะเพราก็มาจ่ายจ่ายค่ากะเพรา ถ้าไม่เลือกกินหมูปิ้ง ก็เข้าเงื่อนไขหมูปิ้ง ก็ลงมาจ่ายค่าหมูปิ้ง ถ้าไม่กินอะไรเลยก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ แล้วก็จบการทำงาน อันนี้คือเป็นเคสนะครับ กี่เคสก็ได้นะครับ อยู่อยู่ที่ว่าเงื่อนไขที่เราที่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 เลือกเนี่ยมันไปตรงกับเงื่อนไขใดก็ทำเงื่อนไขนั้นนะครับ อย่างเช่นอันนี้เดี๋ยวจะให้เราทำนะครับ สามข้อวันนี้จงเขียนผังงานแสดงเงื่อนไขการรับประทานยา โดยแบ่งขนาดรับประทานตามอายุดังนี้ หนึ่ง อายุมากกว่า สิบ ปีรับประทาน สอง เม็ด อายุ สามถึงสิบ ปีรับประทาน หนึ่ง ช้อนชา อายุ หนึ่งถึงสาม ปีรับประทานครึ่งช้อนชา แต่ถ้าเป็นเด็กแรกเกิดเดี๋ยวห้ามรับประทานนะครับ ก็ให้เขียนผังงานออกมา ส่วนการทำงานวนรอบเดี๋ยวไว้ในรอบหน้านะครับสำหรับอันนี้ก็มีให้ทำสาม สามอันก็คือ if then นะครับ แล้วก็ if then else แล้วก็ case นะครับ นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะครับ มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามคุณครูได้นะครับ อันนี้จะสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวลองทำดูนะครับสำหรับการเก็บคะแนนของวันนี้นะครับสำหรับวันนี้